ดู ใหญ่เกิน ห้ามใจ ไม่มีใครเห็นเธอ โอ้ยตายแล้วเธอ เพื่อนมานี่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  นี่ใช้ ศูนย์จุดห้า ถ่ายนะคะ นี่จ้ะ โอ้นี่จ้ะ นี่ เป็นทางเลยจ้ะ โอ้ย เพื่อนดูค่ะ เป็นทางจ้ะ สวัสดีจ้า เลิกงานแล้ว วันนี้แดด แดดดีมากเลย ในรอบสองสัปดาห์นะคะ วันนี้มีแดดประมาณ สามสี่ ชั่วโมงจ้า เดี๋ยวต้องรีบไปส่องหาเห็ดนะจ๊ะ ไปลุ้นกับเราจ้า เวลาแดดออกวันนี้ หกองศานะคะ ห้าหกองศาตอนนี้ สวยงามจ้า เราเก็บเห็ดเราไม่ได้ถ่ายรูปจ้ะ อันนี้ดำๆไม่เอาจ้ะ ลืมเราทีแรกเราคิดว่าเรามาเก็บวันนี้แล้วคงจะหมดเลยไม่หมดแล้วจ้ะ ถ้าหิมะยังไม่มาเราจะยังได้มาเก็บอยู่จ้ะทุกคน ไม่ผิดหวังนะคะ เห็ดกำลังขึ้นเลยจ้ะ ใต้ต้นสนนี่แหละ นี่จ้ะ โอ้ย มองไม่เห็นเลยจ้ะ มีอยู่นะ สองสามดอก เหมือนมีคนเก็บไปแล้วจ้ะ แบ่งๆกัน นี่ ให้ดูที่มีไหม นี่จ้ะพอได้อยู่นะ สอง สองดอก ขาออกน้ำตาลหน่อย เปราะจังหาก นี่จ้ะ มันก็มีต้นเล็กๆ นี่เล็กอยู่เลยจ้ะ น้ำเพิ่งมา มันหนาวด้วยมันจะไม่โตเร็วนะจ๊ะ ดูดิ เขาโตช้าจ้ะเพราะว่ามันหนาว เราได้เห็ดหนังไก่แหละดอกเนี้ย เราว่าได้ นี่เขาโอเคเลย ดูแล้วสภาพโอเคจ้ะ ไปละ ไปตรงอื่นแล้วจ้ะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ตรงนี้มีดอกเห็ด ได้มาสองดอก นี่ เป็นทางเลย เดือนก้านสวนออกไปก่อน การถนอยู่ทาง ทางขวานะ ใช้มือซ้ายเก็บ อันนี้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ขายาวมากเลยนะ นี่ ใครจะไปนึกกันจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่ นี่สองดอก สองสามดอกจ้ะ นิ่มมากเลยจ้ะ เพราะว่าช่วงที่ก่อนเรามาเก็บนี่ฝนลงเยอะจ้ะ เพื่อนดูดิยาวไปนู่นเลยนะนั่น ยาวไปเลยจ้ะ นี่จ้ะยาวมากเลยจ้ะ อุ้ย เก็บยากค่ะ เก็บยากจ้า ทุกคน แต่ก็เอา <laughs> กลับหัวด้วยนะ เพื่อนอาจจะนึกไม่ถึงนี่เห็ดนะจ๊ะ นี่ เห็ดทรัท ดิ เกือบแก่แล้วจ้ะ เกือบเสียแก่แล้วแต่เกือบเสีย ยังไม่เสีย จิ นี่จ้ะ นี่เลยนี่ ตัดจ้ะ เพื่อน เดินมาอันไหนไม่เจอก็ไม่ได้ให้เพื่อนดูนะ ให้ดูเฉพาะที่เจอนี่แหละจ้ะนี่ดอกใหญ่เลยเอาไปอบ มาจ้ะ อันนี้ เอาตะกร้าวางทางนี้ดีกว่านะเธอ มันเปราะมากเลย ตอนนี้ใส่เสื้อมาสี่ตัวนี่หกองศา ตอนนี้เหงื่อออกแว่นตามองอะไรไม่เห็นเลย ทำไปเลยถึงบ้านก็ไปตรวจอย่างเดียวอาจจะมีหลุดบ้างแบบ มีขาที่ไม่ได้ตัดอะไรเงี้ยจ้ะหลุดบ้าง เนี่ยขาเหลืองๆเราเอาไปแล้วเราเสียดาย เดี๋ยววันนี้จะผัด แป๊บเดียวเลยค่ะทุกคนดูดิแป๊บเดียว มีอยู่จ้ะเนี่ย เอามาล้วงเอาหน่อยจ้ะ เอาไม่หมดเมื่อกี้นี่ นี่ ใช้ได้อยู่ แต่เขาจะเสียจ้ะเขานิ่มมากเลย เห็ดได้น้ำ ตรงนี้มันเป็นแอ่งด้วยนะ โอ้ย เห็ดนิ่มหมดเลย เห็ดนิ่มหมดเลยค่ะนี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาเท่านี้นะจ๊ะ ยิ่งจับก็ยิ่งนิ่มเลยจ้ะเห็ดมันไม่ได้โดนแดดเลย จ้ะเจออยู่จ้ะ แล้วก็มองมองไปก็เห็นดอกแบบว่าใหญ่แบบ ตกใจนี่ใช้ขนาด ศูนย์จุดห้า ถ่ายนะเนี่ย ดู ใหญ่เกินห้ามใจ ไม่มีใครเห็นเธอ โอ้ยตายแล้วเธอ เธอใหญ่ขนาดนี้ ย่อลงจ้ะ พอใหญ่มาก นี่เดี๋ยวอีกนี่นี่นี่ ดอกใหญ่อยู่นะเดี๋ยวนะมุดก่อนมุดก่อนเพื่อนๆมันนิ่ม นี่จ้ะดูดิ ดูดิ นี่จ้ะ เพื่อนมานี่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  มีใช้ ศูนย์จุดห้า ถ่ายนะคะ นี่มีจ้ามีจ้าแอบอยู่แอบอยู่ ใต้ต้น <laughs> ไม่ได้ถ่ายดูใต้ต้นบลูเบอร์รี่ นี่ ใหญ่มากเลยจ้ะ เราให้ดูเห็ดพิษนี่นะ เดี๋ยวหยิบไปดูเลย นี่จ้ะ เราลงคลิปสั้นไปนะเป็นกกมีคนบอกว่ามันเอาไปทำยาแก้คนโรคซึมเศร้าอะไรพวกนี้เราก็ไม่มีความรู้เลยจ้ะ แล้วก็เรา YouTube ก็แจ้งมาจ้ะ แจ้งมาว่ามีคนเอาวิดีโอคุณไปนะอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก็ได้นะเอาไปก็ไป แล้วแต่ เอาวิดีโอคุณไปทำ เป็นของเขาอะไรเงี้ยเขาแจ้งมาอยู่อะจ้ะ มา เราไม่ได้จับเห็ดโดยตรงนะเมื่อกี้เรามีหญ้าอยู่เพราะหญ้าบัง นี่จ้ะ นานาจิตตังแล้วเธอเอ้ยเพื่อนเอ้ยทุกคนเอ้ย ทำอะไรก็นานาจิตตังแล้วจ้าอายุมากแล้ว ไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่านั้นแค่ว่าอย่ามาหลอก ป้องกันอย่าให้ตัวเองถูกหลอกแค่นั้นเองใช้ได้ ถูกโจรหลอกอะไรเงี้ย ขออยู่แบบเงียบๆนะเธอเจอเห็ดของชอบเราแล้วนะเธอ เห็ดพึ่งทรายนี่ลูกจ้ะลูกน้อยๆอืมกำลังกินเลย ถ้ามีนะมันจะมีเป็นกลุ่มๆมันน่าจะมีอีกนะจ๊ะ อืมเห็ดผึ้งทราย อ๋อมีเพื่อนบอกละ เพื่อนบอกเรียกว่าปนนั่นแหละจะเธออะไรเงี้ยเราไอ้ถ้าดอกใหญ่อย่างนี้เราเอาฟองน้ำออก เห็ดนี่มันจะกรุบแต่ความหวานมันสู้เห็ดผึ้งหวานไม่ได้เลยจ้ะเขาจึงได้แค่สามดาวนะจ๊ะความอร่อย แต่ว่าอร่อยจ้ะสำหรับเรา มาจ้ะ เจอก็เอาจ้ะอันนี้จะเอาไปผัดนี่ขาเขาใช้ได้เลยจ้ะ อยากกินผัดวันนี้ เดี๋ยวหมดหน้าแล้ว เห็ดสดนี่อร่อยที่สุดแล้วจ้ะ นี่จ้า ดอกเดียวก็เอา ขาเธอยาวยาว นี่ไงขายาวมากเลย มองมาตั้งไกล มีแต่ใบไม้ เพื่อนมีเห็ดจ้ะแต่ว่ามันอยู่ตรงกอ ใต้แอบอยู่ตาม ตามต้นมอส อะไรพวกนี้จ้ะเพราะว่าเขาก็หนาวนะจ๊ะ เขาเป็นเห็ดฤดูหนาวก็จริงแต่ว่า ต่ำกว่าห้าองศามากๆนี่เขาก็แย่เอาเรื่องอยู่นะ ก็จะเจอเห็ดตรงบริเวณใต้ต้นบลูเบอร์รี่หรือเรียกว่าต้นแบร์อะไรเงี้ยนะจ๊ะ แล้วก็ตามต้นมอสใต้ต้นต้นสนเงี้ย จ้ะ โอ้ย โอ้ยนี่เนี่ยเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเห็นนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใกล้ๆสิดูดูดูอุ้ย เพื่อนๆ เอ๊ะ ไม่ได้มีความพร้อมเลย น้ำมูกก็ไหลย้อยเลย เดินมาดูเห็ดจ้า มาดูเห็ดอื่นนะ อย่ามาดูเห็ดแม่ไก่มันเคยขึ้นนะจ๊ะ ดูดินี่ เลยมาได้เห็ดอันนี้เลยจ้ะ เอาเอาเอา ใครจะทิ้งล่ะเจอก็เอาละเนาะ นั่น นี่เอาเด้ น้ำมูกไหลย้อยออกไปแล้วจ้ะขออภัยเพื่อนๆมันหนาวมากจนออกไปเลยจ้ะ รวมน้ำแล้วก็ได้เป็นโลเลยจ้ะ เพราะว่าฝนตกจ้า เห็ดก็เลยหนัก เนี่ยหนักเลยแหละแล้วก็กำลังขึ้นเยอะเลยจ้ะทุกคน สะออนจะสะออน เดี๋ยวมานะจ๊ะป่านี้เนี่ย น่าสนใจอยู่ โอ้นี่เพื่อนๆดูดิ สองดอกจ้ะ ขายาวเลย นี่จ้ะยาวยาว อันนี้เห็ด ไม่รู้กินได้ไหมจ๊ะ เหมือนจะกินได้แต่ว่าเราไม่รู้จัก เพราะเรามาดูแล้วปีนี้เขาไม่ขึ้นจ้ะ เขาขึ้นแต่ปีที่แล้ว น่าจะเป็นจังหวะโอกาสแล้วก็อากาศเนี่ยสำคัญมากจ้ะ เราก็เลยมาได้เห็ดอันนี้แหละ เกือบโลแล้วจ้ะเนี่ยหนักอยู่ กลับแล้วจ้า ทุกคนเราไม่รู้เรียกอะไร แต่มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวมากเลยจ้ะ มีหมูกระดูกหมูแล้วก็เนื้อหมูแล้วก็เส้นนะจ๊ะ ต้มน้ำซุปใส่เห็ดจ้ะ แล้วก็เอามาใส่เส้นอย่างนี้ก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ เดี๋ยวบีบมะนาว ใส่พริกป่นนิดนึงจ้า แบบนี้เรียกก๋วยเตี๋ยวเลยนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวใส่เห็ดดำจ้า เพื่อนต้มน้ำซุปนี่นะจ้า ก็ใส่เห็ดสดจ้ะ กินกับก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ มาจ้า มากินด้วยกันจ้าทุกคน อร่อยจ้า ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ๊ะ Thanks for watching. Bye bye.